รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ คณะการแพทย์บูรณาการมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีเชิญชวนผู้ที่สนใจสัมผัสประสบการณ์นวดจากนักศึกษาสาขาสุขภาพและความงามชั้นปีที่สามณบัวสปาฟรี คณะการแพทย์บูรณาการมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีขอเชิญชวนผู้ที่สนใจมาสัมผัสประสบการณ์การนวดจากนักศึกษาสาขาสุขภาพและความงามชั้นปีที่สามฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายณบัวสปามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีคลองหกจังหวัดปทุมธานีทุกวันจันทร์เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิการะหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมรับบริการที่ผ่อนคลายและมีคุณภาพจากผู้เรียนที่มีความรู้และทักษะทางด้านการดูแลสุขภาพได้แก่นวดคอบ่าไหล่แก้อาการออฟฟิศซินโดรมนวดน้ำมันหอมระเหยบรรเทาอาการเหนื่อยล้านวดสวีดิชผ่อนคลายความเครียดขัดตัวพอกตัว นวดหน้าเจ็ดขั้นตอนกำหนดการให้บริการคอร์สละหนึ่งชั่วโมงผู้ที่สนใจสอบถามข้อมูลหรือจองช่วงเวลาเข้ารับการบริการได้ที่ Facebook คณะการแพทย์บูรณาการมทรธัญบุรี